ไม่ใส่ตัวตัวจะใส่ตัวก็ใส่เองเขาทำมาเป็นชั่วโมงศพผมทรงเนี้ย มันน่าเกลียดโอ๊ย
มันน่าเกลียดตรงไหนคนสวยอะใส่อะไรก็สวย
ไม่เอาตัวใส่เองแล้วโอ๊ยเขาไม่ใส่แล้วโอ๊ยไม่ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แจงจะมาแกล้งพี่มิลินค่ะนี่ช่วงนี้นะคะพี่มิลินนะเขาจะต้องเตรียมตัวในการประกวดนางงามแต่ว่าด้วยความเป็นแฟนเนาะก็อยาก หวังดี <laughs> อยากหวังดีต่อเขานั่นแหละก็จะมาทดสอบจิตใจของเขาว่าเขาจะมีความอดทนมีความมุ่งมั่นอะไรไหมในการประกวดนางงามครั้งนี้เพราะว่าถ้าเข้ากองไปเนี่ยมันจะต้องเจออะไรหนักแน่นอนมาวันนี้นะคะพี่แจงจะขัดขวางการทำ port การถ่ายนู่นนี่นั่นของเขานะคะซึ่งวันนี้เขาจะต้องมีการถ่ายรูปส่งกองหรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเจอพี่แจงเนี่ยปั่นประสาทเขาจะหัวเสียไหมเพราะว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันต้องเรียบร้อยเอ๊ะหรือว่าไม่ต้องวะเพราะว่านางงามสมัยนี้มัน มันเปลี่ยนไปแล้วอะทุกคนนึกออกปะเขาเป็นตัวของเขาอะดีที่สุดนะ <laughs> โอเคปะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มแกล้งเขาเลยดีกว่านะคะ let's go พี่มิลินอยู่ในห้องน้ำ ตอนนี้เขากำลังซ้อมแนะนำตัวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องถ่าย port ในการแนะนำตัวแล้วก็ส่งเข้ากองประกวดปิดไฟปิดไฟปิดไฟ โอ้โทษโทษโทษเขากดผิดเขากดผิดตัวจะถ่าย port กี่โมง
อีกแป๊บนึงขี้ก่อน
อ๋อโอเค อุ้ยอุ้ยเวกัสเวกัส
ขี้อยู่
อ๋อขี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค ตอนนี้พี่มิลินเขากำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่แจงเนี่ยจะแอบตั้งกล้องนะคะแล้วมาดูกันว่าถ้าพี่แจงขัดขวางการทำ port พี่มิลินเขาจะหัวเสียไหมแต่รู้สึกว่าเริ่มแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะถ่ายไปมุมนี้นะเป็นมุมสัมภาษณ์
ไม่ชมหน่อยเหรอ
ชมว่า
สวย
อ๋อโอเคสวยมากค่ะ ขยับมาหน่อย เออดูแสงเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้นะ จะเป็นซีนแนะนำตัวละกัน
อืม
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
เออตัว ครับมามา มาก็มาดิ
จะแล้วไหมวันเนี้ย การแบบนี้จะทำงานแป๊บนึง
มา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 หาดิมาหาดิ เออตัวถอยหลังนิดนึงโอเคโอเคมามา
ขึ้นหน้าถอยหลังขึ้นหน้าถอยหลังนี่จะถ่ายอะไรเนี่ย
มาพร้อมพร้อม อย่าบ่นอย่าบ่นเป็นนางงามเขาห้ามบ่นพร้อมไหม
พร้อมแล้ว ค่ะ
โอเคมากดแล้วนะสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ มิลินโพคิงยินกลมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนัก
เดี๋ยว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 เขาว่าลืมหนึ่งอย่าง
อะไรอ่ะ
ลืมติดไมค์เสียงไม่โอเคแน่ๆไมค์อยู่ไหน
อ่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ อ่ะถือถือหมา
ถือซะเนาะ
หรือว่าเราเอาน้องหมาเข้าด้วยจะได้ดูเป็นคนรักสัตว์
ไม่ได้ เราต้องเป็นแบบว่า professional ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น
อ้าว
นอกจากเราที่แบบเป็นจุดโฟกัสจุดศูนย์กลาง
โอเคอ่ะงั้นติดไมค์ มาไปกันถือกันดี ติดเป็นปะ
ติดเป็น
โอเค โปรอะเนาะ
อย่า
มาพร้อมนะ
ผมโอเคปะ
โอเคโอเค เดี๋ยวขอลองดูในกล้องนะ สามสองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะ มิลินโพคิงยินโก
เดี๋ยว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 เขามาดูแล้วเขาว่าผมตัวมันแปลกๆอะในตรงเส้นเนี้ย
หน้าม้าเขาอย่าทำ
โอ้ยหน้ามาแค่นี้จะไว้ทำไมเนี่ย เขาว่ามันไม่โอเคตัวลองเปลี่ยน
มันได้แล้ว
เปลี่ยนทรงผมดีกว่าเขาว่า
เปลี่ยนอะไรมันได้แล้วตัว
เขาว่าใส่วิกดีกว่า
ไม่เขาจะเป็นแม่กุหลาบ
เชื่อเขา
ไม่เอาเขาจะเป็นกุหลาบเนี่ยวันนี้เป็นกุหลาบ จะเป็นบานเย็นเป็นอะไรไม่ได้แล้วเป็นกุหลาบ
แล้วแต่นะถ้ามันออกมาไม่ดีก็แล้วแต่นะ
เขาดูกระจกแล้วมันมั่นใจแล้วเนี่ยสวยแล้ว
อืมอ่ะโอเคพร้อมนะ
อืม
เขาว่าผมมันไม่ได้จริงๆ
ได้แล้วเขาดูแล้วว่ามันได้
เขาว่าใส่วิก
ไม่ใส่ตัวจะบ้าหรอเขาจะเป็นกุหลาบ ใส่วิกไม่ได้
เรา เชื่อเขาเดี๋ยวเขาเอาวิกมาให้ตัวใส่
ตัว
เชื่อเขาอยู่ไหนวิกอยู่ไหน
โอ้ยแม่กุหลาบเขาผมสีอะไรสีดำ
เอ้ยอย่าเป็นเลยแม่กุหลาบ
ตัว
กุหลาบอะไร
ถ้าใส่วิกนี่จะเป็นแบบว่าคุณโรสเลยนะ
เออลองดู มาเชื่อเขา
ตัวนี้มันเป็นวิกสั้น
เราต้องทำให้แตกต่างการแนะนำตัวเนี่ยมันต้อง
ให้เป็นตัวเอง
ก็ใช่ไงนี่เราคืออินฟูมันคือตัวของตัวเองที่สุดแล้ว
ก็นี่ไงกุหลาบไงกูเป็นโสเภณี
ลองดู
เฮ้ย
ไฟดับเลยเห็นไหม
ตัวไม่ได้ มันไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้
กูเป็นกะลี่อยู่แล้วพอแล้ว กูเป็นกะลี่อยู่แล้วพอแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราข้ามซีนแนะนำตัวไปก่อนเขาว่าเอาเป็นถ่ายวิดีโอแบบ present ตัวเองดีกว่าเดี๋ยวอันนี้ไปถ่ายทีหลังได้เพราะตอนนี้เขายังคิดไม่ออกเลยว่าเออจะเอาแบบไหนดี อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวนะ
โอ้ยเก็บดีๆ วิกซื้อมาแพง
เดี๋ยวทีเดียวทีเดียวมาเขาจะมาดูว่าความเป็นอินฟูของตัวเนี่ยทำมา ห้าหก ปีเนี่ยจะมีอะไรบ้างลอง present ดู
มีอะไร หมายถึงอะไรตัวจะให้ present ขอโจทย์แบบว่าให้มันชัดเจนกว่านี้อีกนิดนึง
ก็นางงามไง present ความเป็นนางงามอ่ะสามสองหนึ่ง
ก็นั่นไง
เชย
ดูทำให้ดูหน่อยสิ
เขาว่าแบบเนี้ยมันเชยถ้าอย่างเงี้ย เงี้ย
ทำให้ดูทำให้ดู
โอ้ ยลองเปลี่ยนเป็น งี้ไหม
ไม่ได้มันจะไปเป็นท่าอย่างนั้นได้ยังไงดู ดูชุดด้วย ดูองค์รวมด้วย การเป็นโสเภณีอ่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้น
เธอจะเอาตีมโสเภณีใช่ไหม
ก็นี่ไง ใส่ชุดอะไรมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
มา เฮ้ย ลูกก็ต้องเลี้ยง
ธีมโสเภณีมันก็ต้องยั่ว
หนึ่ง อ่ะอ่ะได้ได้อยากได้ธีมนี้ก็ได้อ่ะหนึ่งสองสาม ตัวเดี๋ยวแป๊บนึงหมาไม่เอื้ออำนวยมากไอ้กล้องก็บิดอีกโอ้ยตัว
โอ๊ยจะแล้วไหม
ตัวแตะแตะต้องโอ้ยแตะ โอ้ย
จะแล้วไหมเนี่ย
เอาแน่นๆเอาแน่นๆ
กูถ่ายให้มึงแล้วกันมา ไหนดูสิ เออโพสอีก เออ เออ เออ
เนี่ย ประมาณนี้เชื่อเขาอ่ะเอาน้องหมาไปคิดไว้ว่าเราจะมงเราจะมงเราจะมง
อืม
โอ้ยตัว กล้องดับ โอ้ยเขาว่าพักเถอะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายหรอกตัว
ไม่ได
มั้นมีแต่อุปสรรคอะ
เขา ใส่มาเต็มขนาดนี้เลย
เขาเหนื่อยแล้วเนี่ย
เออเขาก็เริ่มเหนื่อยละไปแล้วเร็วๆรีบๆ
ถอยไปนิดนึงมันเฟรมมันใหญ่เออโอเคสามสองหนึ่ง go หมุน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  หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัวเลยหมุนหมุนหมุน
หมุนได้ยังไงอะชุดมันนี่อยู่
หมุนเชื่อเขา
ก็จะมันหมุนไม่ได้ดูสิ
ทำไม
จะถ่ายข้างหน้าไม่เอาข้างหลัง
เอางี้งั้นเดี๋ยวเขาหมุนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหมุนเองแล้วตัวยืนอยู่ที่เดิมหันแค่คอ
หมุนไหม ดูสภาพพื้นที่ด้วย
มัน มันทำได้ป่ะสามสองหนึ่ง เร็ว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 หมุนคอดิ
มันไม่ได้
โห
ตัวมันก็เห็นแบบว่าภาพพิฆเนศหมดสิ
เฮ้ย
ที่ถ่ายมาตั้งนานอินฟูอะดูมุมด้วยเอาแค่นี้
จีบจระเข้ต้องแลบลิ้นแลบลิ้นอ้าปาก หนึ่งสองสาม action อ้าปาก แลบลิ้น แลบลิ้นและอ้าปาก เออ นี่ ได้ ส่งเลย ส่งเลยตัว หมอลำหมอลำเหรอ
พี่จีเขาเอาหมอลำ อืม
ขอคิดแป๊บนึงนะ
สาวหมอลำสีพา
มวน อันนี้ผ่าน เขาว่าอันเนี้ยได้ใส่วิกด้วย
ตัวมันใส่ไม่ได้กูพักพักเอาวิกก่อน
ใส่วิก
ตัวเขาพักเอาวิกก่อน
ถ้าตัวไม่ใส่เขาจะใส่
แล้วแต่
มาเร็ว
จะแล้วไหมแจงกี่โมงแล้ว ไม่ใส่ตัวตัวจะใส่ตัวก็ใส่เองเขาทำมาเป็นชั่วโมงผมทรงเนี้ย
ตัวมันไม่ได้แบบ ดูดิ
มันน่าเกลียดโอ๊ย
มันน่าเกลียดตรงไหนคนสวยอะใส่อะไรก็สวย
ไม่เอาตัวใส่เองแล้วโอ๊ยเขาไม่ใส่แล้วโอ๊ยไม่ถ่ายแล้ว
แล้วจะได้ส่งไหมวันนี้
ส่งเองเลยไม่ส่งแล้ว
เรียบร้อยวีนแตกจนได้ทุกคนเป็นไงล่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยเขาก่อนก่อนที่เขาจะไล่เราออกจากบ้านโธ่ เป็นนางงามนึกว่าจะทนได้เอ้ย่
โธ เขารู้ตั้งนานแล้วตัวแกล้งกระโถไอ้บ้าเอ้ยไม่เนียน
เอ้ารู้ตั้งนานแล้วเหรอ
อืม
รู้ได้ไง
รู้ดิปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาถ่ายคลิปถ่ายงานอ่ะเราจะจริงจังกันมากเลยแต่อันนี้ไม่รู้เล่นห่อแฮะแฮะ
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกมันเปลืองเมม
เอ้าไหนๆก็จะแกล้งแล้วก็เอาสิอย่างเงี้ยเออ
หลาดนะเนี่ย
อืม
แม่กุหลาบนครสวรรค์
พะเยา
อ๋อก็ไม่เคยกินเหรอโมจิแม่กุหลาบอ่ะ
อร่อยเชียวหวานมัน
ก็เดี๋ยวพี่มิลินเขาจะประกวดมิสแกรนด์ <laughs> คุณกูก็ต้องลองแขนตัวเองกูหนักมากถือกล้องจะบอกว่าพี่มิลินเขาจะประกวดนางงามนะคะฝากทุกคนติดตามแล้วก็เข้าด้อมด้วย
อืม ชื่อด้อมอะไร
พลังหมี
ชัดๆทอบทอบ
พลังหมี พลังหมี
อ่า เข้มแข็งแข็งแรง
เป็นหมีที่มีพลังโอเคทุกคนฝากทุกคนติดตามพี่มิลินด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังพี่แจงจะไปฝึก skill การแกล้งมาให้ได้เยอะกว่านี้
แกล้งก็แกล้งมันเนียนๆ
เออได้ดิเอาดิ
เขาก็แบบว่าฝึก skill การจับผิดอยู่แล้ว
มึงก็จับผิดกูตลอด
<laughs>
โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากติดตามด้วยนะคะดูการประกวดของมิลินแล้วดูว่ามิลินจะมงจังหวัดอะไร
ค่ะ
ป่ะ
บายบาย
อะไรอ่ะดูหน้าลูกด้วยเป็นเอ๋อแล้วเนี่ยไปแล้วทุกคนบ๊ายบา
บายบายค่ะ
ย